หน่อข่า ต้นข่า มีระบบน้ำระบบน้ำ เฮ็ดอย่างดี
ของผู้ใด
ของพี่รุธ นี่ต้นบักส้มโอ นี่ต้นบักอีหยังบุนี่ ใส่หน่อกล้วย
มันบ่ได้ลง
ใส่หน่อกล้วยแล้ว เออหน่อกล้วยแล้วว่าเอามาลงเออเอามา สั่งมาสิบสิบหน่อได้มาสิบหน่อ ได้มาสิบหน่อ แต่ว่าบ่ทันได้ลง นี่เด้ลงแล้วนี่เด้สิบหน่อบ่ได้ นี่ <laughs> นี่หน่อกล้วย <laughs> หน่อส่ำนี้